สวัสดีครับ พามาถ่ายเบิ่งนะครับ นี่ป่าหญ้านะครับมา เยี่ยมชมนะครับ ของงัวมาเบิ่งงัวนะครับตามไฮ่ตามนาเพิ่นนะครับ นี่ป่าหญ้าเพิ่นนะครับนี่ ที่แรกเพิ่นก็เฮ็ดนานะครับเฮ็ดนาบ่ได้ทนดอกพี่น้อง บ่ค่อยหงน้ำนะครับ ก็เลยปลูกหญ้าเพิ่นเลยนะครับแม่นเบิดนะครับนี่ สุดสายตานะครับ ประมาณประมาณให้ผมประมาณประมาณยี่สิบไร่นะครับยี่สิบไร่นั่นจะได้นะครับ เลี้ยงงัวนะครับกำลังจะเริ่มนะครับ เดี๋ยวถ่ายงัวให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวไว้มาเบิ่งงัวเลย นี่นะครับ นี่นะครับงัวงัว ให้เบิ่งครับ เกือบเลือดลอยนะครับ ซาลูเล่ นี่บามันนะครับ บามันผสมพันธุ์พื้นเมืองนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับกินดีเลี้ยงง่ายนะครับ กินหญ้าบ่ค่อยหินะครับผมบ่เลือก คันมีก็กินนะครับ บ่ค่อยเลี้ยงหญ้าปานใด เดี๋ยวสิไปถ่ายควายเด้อครับบัดจักหน่อยจักหน่อย ย่างมาถ่ายควายครับ นี่ถ่าย ควายน้อยครับควายน้อย
ตาย ยังเกลียดบักนี่
เออราคาอยู่ประมาณหมื่นห้านะครับตัวนี้นะครับ
รู้มือ
นี่
เนี่ยว่าไว้หลอด
เอามาก่อน
อีหลีนี่ครับ
เอาก่อนมาต่อกัน
เอิ้งเจ้าของเพิ่นเนี่ยเจ้าของเพิ่นเสื้อสีน้ำเงินครับ นั่นนายฮ้อยมาเบิ่งพากันมาเบิ่งงัวได้นี่ เบิ่งงัวเบิ่งควายนี่ควายน้อยครับ ตรงข้ามไปนั่นงัวงามนะครับงัวงามเนี่ยละเนี่ยละแสนนะครับ
เอาโว้ย
อ่า
หัวใหม่ให้ดังสี่
ง่วงง่วงไป
หัวลุงให้ดังมันสี่
เบิ่งกันนะจับเบิ่งกันตัวผู้ตัวเมีย
ก็เลยบ่ใส่เข้า
อืม
มันหูว่ามันหูว่าจาก ในคนบายบ่จับเบิ่งกัน
โอ้ย
เหมือนมีคือมีห้ำสายข้างเดียว
อันงัวเมียมึงเรียกตัวซ้ำไหน
ห้ำมีข้างห้ำสายข้างเดียว
มามากัดหัวหัวกระโดดเนาะ
เออมันถือแล้ว
หัวสูงเขาอยู่เดียงเลย
คันมีสองข้างเออมีฝั่งละข้างมีสองข้างละ
ได้ขายหลายกว่า ไอ้กูตัวนี้อยู่
ห้ำคือบ่ดำ
บ่บ่ได้เลยเด้ขายพันสองคน
เช็คเบิ่งกันนะ คืออยู่บ่เป็นตาเป็นพอพันธุ์บ่
ขายแล้ว พันสอง เขาจับไปขายแล้วมูไปขายแล้ว
ตัวนี้มันว่าสองหมื่นนี่นี่
มันก็เฮียเงินให้อยู่
บ่
เออ
เนี่ยยักบาท
สองพันนี่ อืม
กล้วยพักหรอก
เนี่ย ใหญ่สองพัน
อืม
มันก็จะเหลืออยู่ โอ้
สิบแปด
หมื่นห้า ขายอยู่เฮ้ยหมื่นห้า
บ้าบ่
มันก็อยู่หาร
ใช้ตัวต่อ
เดี๋ยวต่อกันนะเพิ่นต่อกันนะ
อืม
ต่อราคากัน
มันหายหรือตายเลย อืม
บ่รูปดอกบ่ได้ออกมาเองไหม
หมื่นห้า
เออ
ในการละล่ะ
อืม
ผู้เอาไปมาสิเอาไปรอด
แม่นผู้ไปไปหลอด
มันสิอยู่ดนเด้เออมันสิอยู่ดน มันให้บายบ่บายหนานมันนะ
ไม่ได้อยู่หรอ
คุณเดียวทำบ่คุณมันดีตอนนี้ตอนไปเด้
บายหน้ามันหน่อย
ไม้เดี๋ยวจะคุณ
โอ้ยบายหัวกับเขาอันตัน
ไม่ไม่หนีมันมวยว่ากล้วยกัน
เออ
ถ้าก็เมียกับพ่อฟังมันเดี๋ยวก็ผู
อืมก็แม่ทำกันนี่ เจ้าเจ็ดเจ้าแปด
เขาบอกคุณแม่มาคุณแม่
โอ้ขึ้นมาเรื่อยไปฉันก็เลย ก็ถึงมาหนึ่งก็บอกว่าก็ไปนี่ละ แม่มาเอา
ซื้อเมื่อสาม
อย่างไป
หมื่นสาม
อืม
เออซ้ำนี่พอดีหมอนี่เว้ามีเหตุผล พอดีได้ราคานี่
อะไร
หมื่นสาม
หมื่นสาม
เป็นสาม เออเหรอบาปไปแล้ว
นี่นะสองหมื่นกว่าแล้ว
โอ้ยเว้าไปไกลโพโลเดี๋ยวนี้แหม
ไม่ยังติดมันหนีขาวมือปืน
ปีโน่เอายาแหลเอาใส่มันนี่บาท
ใส่
อยู่โคนยามัน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เว้าว่าราคาเดี๋ยวนี้มึง
เมื่อสามไม่วะ
หมื่นสาม
ว้าย
ว่าหยังมันก็
หมื่นห้าได้อยู่พอดีพอดี
ที่หากับที่หาอีกแล้วกัน
เออหมู่
ซื้อไปเลี้ยงเบิดมือ
หมู่พวกกันเนาะช่วยกัน
แม่นสิบห้าในการอยู่ดอก
อือ
เอ๊ะที่หาย เอ๊ะ
เอาอีหลี
เกินไปหันมันไปบ่ได้
มันจะได้มีเอ็น
โอ้ย
ถ้าซื้อที่แปดหมดที่ไปเลี้ยงเลย
คันสิแปลมันจะไม่เลี่ยมใส่ได้
ผู้ขายที่ผม
ไปบ่ได้
มันต้องไม่สิบแปดเลย
หนักอยู่
อืม แต่ขั้วทั้งหมดมันแพงอีหลีขั้วเถอะมาหลายกู
มันเที่ยง
โอ้ยแม่นแล้วเว้าทางพุ่นเนาะ
วันอีหลี
กล้วยทางคุณทางนี้โมคอย
เออขั้ว
ทาง
ขั้วทั้งนี้มันไม่ขั้วอยู่เห็น
ทางนี้เขาโบริณกล้วยบ้านไหนเนาะ
เออ แต่หัวเขามันไปบ่ได้ไปเขาเขาก็เลยต้องเออ
มันปล่อยยาก
เดี๋ยวเขาเลย
อีหลีเย็นปล่อยยากมันราคาอยู่ส่ำกะโลนว่า
เขาแล้วเลยเขาก็ยังให้น้ำอยู่แต่ว่าเขาก็
ถ้าเหี่ยน้อยเขาเลยงัวโตไง
เรียกอีกจัก
น้องัวโตใหญ่
เรื่องหัวปีใหม่มันก็สิได้อยู่
งัวซ้ำหมอไปเหี่ยเขา
โอ้ยตัวนี้หน่อยนึงของจำนี่
บ่สามีแดงสามีแดง
ว่าหลวมันเลิกปุ่นเหรอวะ
บ่สามีแดงอยู่นั่นอีแดงนอนอยู่หั่น
บ่บ่บ่ทำ
จำได้ว่า
บ่
งัวจักตัว
งวดสามแม่คนนี้ไปเลย
หัวบ้านสองตัว
สามตัว
มองมองว่ามองว่ากันน่ะเจ้าของงัวเจ้าของควาย
มองว่ามองว่า ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
สอง
เออ
สองสอง
สามสอง
ยี่สิบสอง
ไว้มันไปบ่เป็น
เออ มองว่ายี่สิบสอง
มองว่ายี่สิบสอง โอ้ย ไปบ่ได้ไปบ่ได้อีหลีค่าน้ำมันรถบ่ฮอดไสดอกบ่ซื้อควายจักเทื่อก็ไปบ่ได้ดอก เอาไว้ซะก่อนให้มันใหญ่กว่านี้สิมาเอาดอกปีหน้าเด้อปีหน้าสิมาเอาอยู่
เออปีหน้ามาเอาโลดปีหน้ายี่สิบห้ายี่สิบหกคนละ
ก็ซ้ำเก่าหั่นตั่ว